ก็คือเป็นพีระมิดบนสุดก็จะมี หัวโจก เรามักจะได้ยินว่าพวกคาบาลนั้นควบคุมไว้ทุกอย่าง แต่โครงสร้างพวกนี้มันเป็นเหมือนกับเครือข่าย มันเป็นเหมือนกับ ใยแมงมุม ดังนั้นเราจะเห็น ว่าพวกบริษัทเหนือกฎหมาย พวกนี้รู้และเข้าใจว่าธรรมชาติเนี่ยครับมันเป็นยังไง อย่างเช่นพวกเราไม่รู้ตายแล้วไปไหน หน่วยงานหนึ่งที่เป็นเครือข่ายแยกออกมาอีก เรียกว่า The Round Table เวลาที่ผมพูดคำว่าคาบาล หรือ Illuminati คนพวกนี้คือใคร เขาคือใคร ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนครับว่าโครงสร้างพวกนี้เนี่ยครับ มันเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่ กว้าง แล้วก็ลึก แล้วก็แบ่งเป็น compartmentalize เยอะมาก ก็คือแบ่งเป็นช่อง เป็นช่อง เป็นช่องละเอียดมาก ถ้าคุณศึกษาพวกคาบาล พวกเขาเนี่ยครับ พวก Illuminati คุณสามารถย้อนเวลากลับไปได้ นานถึงประมาณ 5,000 ปี เพราะฉะนั้นคาบาลพวกนี้ไม่ได้เพิ่งเกิด ดังนั้นในระยะเวลาตั้ง 5,000 ปีเนี่ยครับ มันมีการสร้างโครงสร้างต่างๆ สร้างกลุ่ม สร้างเครือข่าย สร้างอะไรต่ออะไร เข้ามามีอำนาจ เข้ามามีส่วน เข้ามามี อะไรสารพัดเนี่ยครับ เยอะมากๆ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาเล่าโครงสร้างอธิบายโครงสร้างให้ทุกท่านเข้าใจ นะครับ ว่าพวกคาบาลพวกนี้มีโครงสร้างแบบไหน พวกเขามีเครือข่ายประมาณไหน และพวกเขาทำงานอย่างไร ทำไมถึงเรื่องราวพวกนี้ทำไมมันเป็นถึงความลับ แล้วก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเชื่อ นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าโครงสร้างนี้มันไม่ได้เป็นใน2มิติ เราอาจจะต้องจินตนาการเป็น3มิติ แล้วก็หลายๆโครงมารวมกันอย่างเช่นพีระมิด สมมุติท่านจินตนาการพีระมิดดู พีระมิดอาจจะมี4ด้าน ถูกไหมครับ 4ด้าน แล้วก็แบ่งเป็นชั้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 นอีก ดังนั้นแต่ละด้านแต่ละหน้าครับ มันก็จะเป็นการ หมายถึงแต่ละหน่วยงาน แล้วก็มี หลายระดับ แล้วก็แต่ละหน่วยงานและมีแต่ละระดับก็จะมีแบ่งเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นพวกนี้มันค่อนข้างละเอียดมาก ดังนั้นเราขึ้นไปสูงสุดก่อนที่หัวโจกเลยคือที่หัวพีระมิด ถ้าท่านมองเนี่ยท่านอาจจะมองเป็นพีระมิดก็ได้ หรือท่านจะมองเป็นเครือข่ายเหมือนตะข่าย ก็ได้ นะครับ หนึ่งคนที่ศึกษา แล้วก็วิจัยเรื่องนี้ละเอียดมากคือคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดวิดไอค์ เดวิดไอค์เนี่ยแกจะพูดว่า โครงสร้างพวกนี้เนี่ยมันเป็นโครงสร้างเหมือนกับ ตะข่ายของแมงมุม นะครับ ผมเคยสัมภาษณ์คุณเดวิดไอค์เมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว แล้วท่านก็อธิบายเรื่องพวกนี้ในไลฟ์ คุณยังสามารถเข้าไปดูได้นะครับไลฟ์นั้น แต่โครงสร้างพวกนี้มันเป็นเหมือนกับเครือข่าย มันเป็นเหมือนกับ ใยแมงมุม ดังนั้นตรงกลางเนี่ยคือ เดวิดไอค์จะเรียกว่าเป็น spider หรือว่าแมงมุม นะครับ ก็คือหัวโจก แล้วก็แต่ละตะข่าย ถ้าคุณดูสังเกต ใยตะข่ายใยของแมงมุมเนี่ยครับ มันจะเป็นหลายๆชั้น แล้วก็หลายๆช่วง หลายๆหน้า ถูกไหมครับ ดังนั้นพวกเนี้ยจะมีอยู่หลากหลายแบบมาก ในช่วงวงใกล้ๆแรกเลยของ ใกล้ตัวแมงมุมแล้วใกล้ตัว หัวโจกนั้นเนี่ยครับ จะเป็นพวกที่เรียกว่าอยู่ใน Secret Society หรืออยู่ในที่ที่ว่าอยู่ในความมืด คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักคนเหล่านี้ พวกนี้เขาจะไม่มีชื่อด้วยซ้ำไป นะครับ ดังนั้นจะเข้าถึงกลุ่มพวกนี้ค่อนข้างยากมาก แต่เข้าถึงหมายถึงว่ารู้จัก แต่ว่าพอออกมาอีกชั้นหนึ่งปุ๊บเนี่ย เราจะเริ่มไปอยู่ใน จุดหรือว่าโซนที่เรียกว่า Twilight Twilight ก็หมายถึงกึ่งเหมือนกับช่วงเช้าตรู่ครับ ยังไม่มืดยังไม่สว่าง ก็คือยังอยู่ในความมืดอยู่แต่ก็เริ่มสว่างแล้ว ไอ้ช่วงเนี้ยคือเป็นช่วงที่ว่าคนที่ research เข้าไปลึกๆ จะเริ่มเห็นเริ่มเข้าใจว่าเขามีตัวตนอยู่บ้าง แล้วพอออกมาก็จะเริ่มมีหน่วยงานต่างๆนะครับ ดังนั้นหน่วยงานพวกนี้คนที่ research มันไม่ใช่เพิ่งเกิดมาแค่ช่วงเวลานี้นะครับ การ research การตีพิมพ์การแฉ มีคนที่ทำเนี่ยค่อนข้างน้อย คนที่เข้าไปเนี่ยน้อย สองคนที่เข้าไปเคยทำงานกับคาบาลรู้ลึกแล้วก็ออกมาแฉเนี่ยครับ ย้อนกลับไปถึงปี 1932 คนคนนั้นเขาชื่อว่า Aldous Huxley เขาเขียนหนังสือเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Brave New World ในหนังสือเล่มนั้นก็ เขียนตีพิมพ์ใน 1932 และเขาก็เขียนพวกแผนการต่างๆไว้ของคาบาล ก็คือของพวกนี้หมด นะครับ อีกเล่มหนึ่งเขียนโดย George Orwell George Orwell ก็เขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า 1984 แต่ว่าตีพิมพ์ใน 1948 มันกลับกันมันสับสนนิดได้นิดหน่อยนะครับ ดังนั้นกลับมาที่โครงสร้างก่อน โครงสร้างพวกนี้ครับเวลาเราออกมาปุ๊บ เราจะมีหลายหน่วยหลายงานหลายหน่วยงาน อย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้นะครับ อย่างเช่นมันจะมี หน่วยงานหนึ่งที่เป็นเครือข่ายแยกออกมาอีก เรียกว่า the round table round table แปลว่าโต๊ะกลมแบบนี้แหละครับ ดังนั้น round table นี้จะเป็นกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งที่ว่านั่งอยู่เป็นพวกคาบาลเป็นพวกคนที่ว่าทำงานให้คาบาล พวกเขาก็จะนั่งโต๊ะกลม แต่ว่าในแต่ละกลมเนี่ยครับคือที่เป็นตัวกลางเป็น เป็นกลุ่ม ของหน่วยงานที่ชื่อ Round Table นี้ ก็จะมีอีกหลายหน่วยงานที่อยู่รอบๆ แล้วมีอะไรบ้าง ก็จะมีหน่วยงานอย่างเช่น ที่เรียกว่า Council of Foreign Relations นะครับ มี the United Nations United Nations ก็คือสหประชาชาติ ซึ่งผมเคยทำคลิปเรื่องพวกนี้ไป แต่ท่านคิดดู UN นี้ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งหน่วยที่อยู่ภายใต้ The Round Table ที่อยู่ภายใต้ พวกไอในเครือของ ใยแมงมุมนี้ แล้วมีอะไรอีกครับ มี The Bilderberg Group มี Club of Rome มี Royal Institute of International Affairs มี The Trilateral Commission เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็จะอยู่อีก แล้วคิดดูหน่วยงานระดับ UN ใหญ่แค่ไหน ถูกไหมครับ UN ยังอยู่เพียงแค่ภายใต้พวกนี้เลย แต่ว่า UN เนี่ยครับเขาก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับพวกการเมืองอะไรมากกว่า เราจึงจะรู้จักมากกว่า แต่มันมีหน่วยงานหลายอย่างมากที่ว่าทำงานแบบลับๆ โดยที่ว่าเราไม่ได้สัมผัสเราไม่ได้เข้าถึง อย่างเช่นเมื่อสักครู่ผมพูดถึง The Club of Rome The Club of Rome เนี่ยครับถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1968 ก็กี่ปีแล้ว ถูกไหมครับ ก็ 30 บวก 20 56 ประมาณ 58 ปีก่อน แล้ว The Club of Rome นี้ถูกก่อตั้งมาเพื่ออะไรครับ ถูกก่อตั้งมาเพื่อ เอาเรื่องโลกร้อนหรือว่า สภาวะภูมิอากาศ มาเป็นตัวการในการขับเคลื่อนวาระของพวกคาบาล ดังนั้น Club of Rome เนี่ยครับถูกก่อตั้งมาเฉพาะเลยโดยแค่สำหรับเรื่องนี้อย่างเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกเรื่องโลกร้อนทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยครับ มันเป็นเรื่องกลโกงมันมีแผนการอะไรใหญ่โตมโหฬารวางแผนไว้เยอะแยะเต็มไปหมด มันมาจาก Club of Rome และถ้าเราไปดูไอ้ตัวอื่นๆ ที่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ก็จะไปโยงกับ UN ไปโยงกับหน่วยงานอื่นๆต่างๆ อย่างนี้ พวกนี้ถึงได้ทำงานได้ประสานกันได้อย่างดี นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้มีใครอีกมี หน่วยงานไหนหรือว่าคุมอะไรบ้าง ที่ว่าเรามักจะได้ยินว่า พวกคาบาลนั้นควบคุมไว้ทุกอย่าง ถูกไหมครับทำไมต้องบอกว่าคาบาลควบคุมไว้ทุกอย่าง เพราะพวกนี้มันเป็นหน่วยงานแบบนี้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกนะครับ มันจะมีอย่างเช่น หน่วยงานที่เรียกว่า Knight Templar นะครับ Knights of Malta นะครับ Opus Dei Jesuit Order และ Freemason Freemason ผมเชื่อว่าท่านคงเคยได้ยิน อันนี้มันค่อนข้างที่ว่าจะ ได้ รับความนิยมมากกว่า นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเข้าไปศึกษาพวก Masonic Group หรือ Freemason พวกนี้เนี่ยครับ มันก็แบ่งเป็นอีกเขาเรียกว่า 33 degree หรือว่า 33 degree หมายความว่าแค่กลุ่ม Freemason นี้ก็แบ่งออกไปอีก 33 หน่วย 33 ระดับ นะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยครับมันค่อนข้างละเอียดมาก แต่อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้น พวกคาบาลพวกนี้ตั้งแต่ที่เท่าที่รู้เท่าที่ผู้คน research มาเนี่ยครับ มันย้อนกลับไปถึงกว่า 5,000 ปี ตั้งแต่สมัยบาบิลอน ตั้งแต่สมัยอะไรพวกนี้ เขาอยู่กันมายาวนานมาก และพวกนี้เนี่ยครับไม่ได้มีอายุ 5,000 ปี แต่พวกนี้ส่งต่อข้อมูลและความรู้ หลักๆเลยเนี่ยครับ พวกนี้ส่งความรู้ ความแตกต่างระหว่าง พวกคนธรรมดากับพวกคาบาลคือความรู้ ความรู้อะไรครับ อันดับหนึ่งเลยคือ พวกนี้รู้และเข้าใจว่าธรรมชาติเนี่ยครับ มันเป็นยังไง อย่างเช่นพวกเราไม่รู้ตายแล้วไปไหน ถูกไหมครับ ร่างกายนี้อะไร จิตคืออะไร จักรวาลใครเป็นคนสร้าง ใครเป็นคนทำชีวิต ใครเกิดมาตายไปไหน อะไรพวกเนี้ย วิญญาณคืออะไร ผีคืออะไร มนุษย์ต่างดาวมีจริงไหม ไอความรู้ทั้งหลายทั้งแหล่พวกนี้ที่ว่ามันอยู่นอกเหนือประสบการณ์พวกเราเนี่ยครับ พวกคาบาลเขารู้ แล้วเวลาที่พวกนี้รู้อะไรมากกว่าคนธรรมดา แน่นอนคุณย่อมมีอำนาจเหนือกว่า ดังนั้นข้อมูลความรู้อะไรพวกนี้เนี่ย มันถูกส่งต่อมา ในกลุ่มทายาทของพวกเขา ในกลุ่มเครือข่ายของพวกเขา และพวกนี้ความรู้พวกนี้ถูกแยกออกจากมนุษย์ทั่วไป ทำให้พวกเราแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับ มีอะไรอีก ความรู้เรื่องของเทคโนโลยี ทุกวันนี้ที่มีเทคโนโลยีออกมาเนี่ยครับ มันไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ มันไม่ใช่ว่าอีลอน มัสก์เป็นคนคิดค้นอะไร เฟซบุ๊ก มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเป็นคนทำ พวกนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าความรู้พวกนี้เนี่ยครับ มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แล้วมันถูกส่งทอดมา และมันค่อยๆถูกปล่อยออกมาเพื่อใช้งานในการควบคุมมนุษย์โดยเฉพาะเลย และนั่นก็มากลุ่มที่3ว่าสิ่งหนึ่งที่พวกนี้รู้ที่ว่าส่งข้อมูลความรู้ ต่อๆมาเนี่ยครับ คือ วาระในการ ควบคุมประชากรโลก ในการควบคุมผู้คน ดังนั้นแผนการทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งปวงเนี่ยครับ โลกที่พัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ไม่ได้พัฒนาโดยบังเอิญ มันถูกวางแผนมาอย่างละเอียดยิบย่อยตั้งนานแสนนานมากๆแล้ว นะครับ มันเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเราลองไปดูอีก หน่วยงานพวกนี้เนี่ยครับเวลาที่เขาทำงานเขาจะทำงานเป็นสิ่งที่เรียกว่า compartmentalization แปลว่าอะไร แปลว่า สมมุติว่ามีหน่วยงานอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างหน่วยงานตำรวจ คุณคิดว่าตำรวจท่านหนึ่งที่ทำงานอยู่หรือว่าอยู่ในสถานีตำรวจเนี่ยครับเขาจะรู้ความลับ เขาจะรู้รายละเอียด เขาจะรู้แผนการทั้งหมดของตำรวจทั้งหน่วยงานเลยไหมครับ ไม่เขาแบ่งถูกไหมครับ ดังนั้นคนที่อยู่ตรงนี้ก็จะได้รู้ข้อมูลแค่สิ่งที่เขาควรจะรู้ แล้วก็ทำในสิ่งที่เขาควรจะทำ คนที่อยู่เหนือกว่านั้นก็จะมีความรู้และข้อมูลที่ต่างออกจากคนนี้ แต่ต่ำกว่าด้านบน และยิ่งขึ้นไปเนี่ยก็จะยิ่งรู้ความลับ หรือว่ายิ่งรู้แผนการ หรือยิ่งรู้ข้อมูลอะไรที่กลุ่มล่างๆ ช่องล่างๆ ไม่รู้ วิธีนี้เป็นวิธีการแบ่ง แต่การสั่งงานจะเป็นแบบไหน เขาสามารถสั่งจากเบื้องบนลงมาเบื้องล่างได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันดับที่ 1 ก็จะสั่ง อันดับที่ 2 ก็จะรับไปสั่งอันดับที่ 3 3 ก็จะรับจาก 2 ไปส่งที่ 4 4 ก็จะรับจาก 3 ไปส่งที่ 5 ถูกไหมครับ แล้วก็ทำทำทำลงมาล่างสุดแล้วก็เกิดการปฏิบัติการต่างๆ วิธีการมันเป็นแบบนี้ วิธีการนี้ทำให้พวกคาบาลนั้นสามารถเก็บความลับไว้ได้ แต่ก็สามารถสั่งการให้ทำงานได้นะครับ ทีนี้พอเราไปดูหน่วยงานพวกนี้อีก ถ้าคุณไปดูนี่ครับ พวกนี้จะควบคุมหน่วยงานต่างๆ อย่างเช่น ระบบการเงิน การธนาคารนะครับ พวกmainstream media ก็คือสื่อกระแสหลัก education system ก็คือระบบการศึกษา Silicon Valley ที่อยู่ภายใต้ของ CIA ที่อยู่ภายใต้ของ DARPA ที่อยู่ภายใต้ของ CIA ที่อยู่ภายใต้พวกคาบาลพวกนี้อีก มันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น Silicon Valley คืออะไรครับ Silicon Valley ก็คือที่ที่ว่าพวกไอ้โซเชียลต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ พวกเนี้ยผลิตออกมา มาจากไหน มาจากเงินสนับสนุนของใคร ของ DARPA DARPA เป็นของใคร อยู่ภายใต้ CIA มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเทคโนโลยีพวกนี้มาจากไหน มันก็มาจากที่ว่าส่งทอดต่อมาเรื่อยๆ ดังนั้นพวกนี้เนี่ยถูกคุมไว้อยู่ โดยคาบาล คุมไว้เพื่ออะไร เพื่อ control ถ้าคุณยังไม่ได้ไปดูคลิปที่ผมเขียนว่าทำไมต้องมีสงครามโลกครั้งที่ 3 ท่านลองไปดูครับ ผมอธิบายเรื่อง CIA ไว้อยู่เหมือนกัน มีอะไรอีกพวก global corporations หมายความว่าพวก multinational corporation หรือบริษัทข้ามชาติต่างๆ พวกนี้เข้ามามีบทบาทได้ยังไงอะไร ก็อธิบายไว้ในคลิปนั้นอยู่ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยครับหมายความว่าประเด็นคือว่ามันถูกมันเป็นมันเจ้าพวกคาบาลเนี่ยเป็นเจ้าของเกือบหมด บริษัทข้ามชาติประมาณโดยประมาณนะครับ 43,000 บริษัทเป็นของคาบาลทั่วโลก บริษัทข้ามชาติ บริษัทใหญ่ๆ บริษัทที่เรารู้จัก บริษัทที่เราไม่รู้จักไม่เคยได้ยินนะครับ เต็มไปหมดเป็นของพวกคาบาลหมดเลย แล้วอันนี้เนี่ยมีผลวิจัยโดยสถาบันแห่งหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับ ที่ว่าเขาไปทำการวิจัย และเขาเป็นคนบอกเองไอ้ตัวเลข 43,000 เนี่ยมาจากสถาบันนั้น รายละเอียดมีอยู่ในคลิป เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ได้ครับ อะไรอีก พวกนี้ control พวกเทคโนโลยีหมด พวกนี้ control Big Pharma พวกบริษัทยานะครับ พวก Pharmaceutical Cartel พวกมาเฟียยาพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยคือคุมไว้ แล้วอะไรอีก คุมหน่วยงานพวกรัฐบาลต่างๆ ไม่ใช่รัฐบาลนะครับ หน่วยงานของรัฐบาลต่างๆ แปลว่าอะไรครับ อย. หน่วยงานนู้น หน่วยงานนี้ หน่วยงานกระทรวงนู้น กระทรวงนี้ กระทรวงอะไร ทุกอย่างอยู่ภายใต้พวกนี้หมด ดังนั้นพวกนี้ครับเขา control ไว้หมดเรียบร้อย แล้วมันจะมี 2 อย่างที่คาบาลจะมีไว้อยู่กับตัวเองก็คือพวก think tank แล้วก็ NGO พวก think tank เนี่ยครับจะเป็นพวกหัวกะทิระดับโลก พวกเก่งๆฉลาดๆเราจะไม่รู้จักเขาหรอก แต่พวกเนี่ยครับเขาจะเอาแผนการมา แล้วก็คิดแล้วก็วางแผนทุกอย่าง แล้วก็ให้พวกหน่วยงานที่อยู่ภายใต้ทั้งหมดเนี่ยครับทำตามก็คือเป็นพวกหัวคิด แล้วมีพวก NGO พวก NGO อย่างที่เรารู้เขาจะมีกฎหมายพิเศษเลย ถูกไหมครับ พวกเนี่ยคือผมมักจะเรียกพวกนี้ว่าเป็นพวกหน่วยงานที่ฟอกเงินได้แบบถูกกฎหมาย เพราะว่าหน่วยงานพวกนี้จะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนการเงินของระบบพวกนี้ทั้งหมด เพราะถูกไหมครับ การเงินที่ flow ไปมาทั้งหมดเนี่ยครับ ในหน่วยงานของพวกคาบาลทั้งหมดเนี่ย มันจะ flow ผ่าน NGO ซึ่งไม่มีภาษีไม่มีอะไรทั้งสิ้น รัฐไม่มีสิทธิ์เข้าไปตรวจสอบ ไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้กำลังเป็นที่ที่ว่า flow ไม่ใช่แค่นั้นที่พวกนี้เนี่ยมันจะเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีอำนาจพิเศษ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจเราไปพวกอันนี้ผมพูดได้สั้นมากนะครับ เพราะจริงๆถ้าลงไปละเอียดมันยิบย่อยเกินเหตุ แต่ถ้าเราไปดูอีกก็คือเป็นพีระมิด บนสุดก็จะมีหัวโจกหรือว่าที่เรียกว่าเป็น spider ลงมาอีกจะเป็นพวก Secret Society ก็คือเป็นหน่วยงานความลับสูงนะครับ อยู่ในที่มืดที่เราไม่ค่อยรู้จักหรอกนะครับ พอลงมาอีกก็คือจะเป็นหน่วยงานพวก finance พวก banking พวกการเงินนะครับ ที่ว่ามีอำนาจที่คุมไว้ แล้วถ้าลงมาอีกก็จะเป็นพวก intelligence กับ military ก็คือพวกทหารกลุ่มทหาร การทหารนะครับ แล้วก็พวก intelligence พวกหน่วยintelligence อะครับ แล้วก็ลงมาอีกก็จะเป็นพวก corporation ก็คือพวกบริษัทใหญ่ๆทั้งหลายแหล่ แล้วก็ถ้าลงมาอีกก็จะเป็นพวกเรื่องของกฎหมาย ดังนั้นเราจะเห็น ว่าพวกบริษัทเหนือกฎหมาย ถูกไหมครับ ใครทำอะไรยังไงผิดไม่เคยเป็นอะไรเลย อย่างมากถ้ามันเป็นเรื่องดังโด่งดังก็อาจ่ายค่าปรับค่าอะไรไป แต่ว่าพวกหน่วยงานพวกเนี้ยทำอะไรผิดเยอะแยะ ไม่เคยเป็นอะไร บริษัทวัคซีน ฉีดยาคนตายไม่เคยเป็นอะไร พวกนี้มาพวกนี้อยู่เหนือกฎหมาย กฎหมายอยู่ข้างล่าง มันเป็นแบบนั้น แต่ว่ามันจะมีก่อน เมื่อกี้ผมกระโดดข้ามไปอันหนึ่ง มันแล้ว ด้านล่างของ military นะครับ ด้านล่างของพวก intelligence จะมีรัฐบาล แต่ไม่ใช่รัฐบาลพวกที่เราเห็นที่เรารู้จัก รัฐบาลพวกนี้คือรัฐบาล เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆ แต่พวกนั้นคือ permanent government เป็นรัฐบาลถาวร พวกเนี้ยเป็นพวกที่มีอำนาจในแต่ละประเทศจริงๆ แต่เราจะไม่รู้จักเขา เขาจะไม่ออกหน้าออกตา พวกนี้เป็นคนคุมทุกอย่าง นะครับ พอลงมาอีกก็มีพวก corporation พวกบริษัทข้ามชาติ บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย ทุกประเทศก็จะมีบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่ว่าคุมไว้อยู่ เห็นไหมครับ มันมีคนพวกนี้อยู่ มีอยู่จริงเรารู้ แล้วก็ลงมาอีกก็เป็นพวก เรื่องของกฎเกณฑ์กฎหมายอะไรต่างๆ ถ้าคุณลงมาอีกจะมีพวกมีเดีย ก็คือพวกสื่อกระแสหลัก พวกนี้มีอำนาจ และถ้าคุณลงมาต่ำกว่านั้นอีก คุณถึงจะเจอพวกรัฐบาล พวกนายกรัฐมนตรี พวกรัฐมนตรี พวกกระทรวงโน้น พวก คนใหญ่ๆที่เราไปเลือกตั้ง ที่เราไปยกมือไหว้ที่อะไรพวกนี้ พวกนี้อยู่ต่ำสุดเลยครับ พวกเขาไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้น มันเป็นแบบนี้ ดังนั้นเลือกตั้งคราวนี้ท่านจะเลือกใคร แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรไหมครับ ถ้าคุณเข้าใจ โครงสร้างแล้ว นั่นคือสาเหตุที่ว่าคุณจะเลือกใครก็ตาม พวกนี้ก็ทำงานให้กับรัฐบาลไหนครับ รัฐบาลถาวร permanent government ที่ว่ารับแผนการต่อๆๆมาจากบนสุด ดังนั้นคุณจะเลือกใครครับ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 ทุกคนเหมือนกันหมด เพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีนโยบายที่เหมือนกัน และก็ทำแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน อย่างเช่น สมมุติว่า คาบาลต้องการกาแฟ นะครับ ถ้าคุณเลือกรัฐบาลเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งบอกก็สัญญาว่าฉันจะเอา แก้วพลาสติกมา ถ้าคุณเลือกเบอร์สองเบอร์สองก็จะเอาน้ำแข็งมา ถ้าคุณเอาเบอร์สามเบอร์สามก็จะเอากาแฟมา ดังนั้นไม่ว่าคุณเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม สามคนนี้จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับสิ่งที่คาบาลต้องการคือเขาต้องการกาแฟ แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ พอเบอร์หนึ่งมาเอาอันนี้มาละ พอมาเบอร์สองเลือกตั้งไม่ชอบรัฐบาลคนนี้เอาออกไปเอาคนใหม่มา คนใหม่ก็จะทำอะไรครับ เขาก็จะทำตามใจของคาบาลนี่แหละ แล้วเขาก็จะเอาน้ำแข็งมาให้ เอาอะไรมาให้ หมายความว่าวาระต่างๆที่ถูกวางไว้หมดแล้วที่มีเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยครับ แต่ละคนจะผลักดันแต่ละอย่าง มันจะเป็นแบบนั้น มันจะคล้ายกัน และถ้าคุณไปถามพวกนายกพวกนี้ พวกรัฐบาลรัฐมนตรีพวกนี้ เขารู้เรื่องไหมครับว่า เขาทำงานให้คาบาลอยู่ เขาไม่รู้เรื่อง เพราะว่าอะไรครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันแบ่งเป็น compartmentalization ถูกไหมครับ พวกเนี้ย พวกรัฐบาล พวกนายกเนี่ย ถ้าเทียบนะครับ สมมติว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างแห่งหนึ่งแบบ บริษัทใหญ่ระดับโลกเลย มี CEO มีผู้บริหาร มีบอร์ดบริหาร มี manager มีผู้จัดการระดับสูง ระดับกลาง ระดับล่าง พนักงาน ระดับสูง ระดับล่าง ระดับ senior ระดับอะไร เป็นพันพันคน มีทุกอย่าง นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นรปภ.อยู่หน้าโบกมืออยู่ตรงข้างนอก หน้าที่จัดการกับประชาชน ดังนั้นพวกเราคิดว่านายกคือที่สุด แต่นายกคือ <laughs> อยู่ล่างที่สุด มันเป็นแบบนี้ ดังนั้น ถ้าคุณเปลี่ยนพนักงานรปภ.เขาจะเปลี่ยนชะตากรรมของบริษัทนั้นได้ไหมครับ จะทำให้บริษัทนั้นเปลี่ยนทิศทางได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะมันก็เหมือนกันแหละ เพราะว่าคนที่ทำอยู่จริงๆ มันคือกลุ่มคนละกลุ่มเลย แต่พวกเราเนี่ย ถูกหลอกให้คิดว่าพวกเรามี freedom เขาเรียกว่า illusion of freedom ก็คือว่าเป็นภาพลวงตาว่าเรามีอิสรภาพ เราจะเลือกเบอร์หนึ่ง ฉันชอบคนนี้ ฉันชอบคนนั้น คนนั้นจะทำให้ประเทศไทยดี คนนั้นจะทำให้ประเทศอเมริกาดี พวกนี้เป็นระดับล่างหมดเลยครับ คุณเลือกใครก็ได้ไม่มีประโยชน์ แล้วจะทำยังไงล่ะ วิธีที่จะทำแล้วก็ให้เกิดผลกระทบจริงๆ การเปลี่ยนแปลงจริงๆ คือการตื่นรู้จากสิ่งพวกนี้ แล้วเข้าใจ เข้าใจอะไรครับ เข้าใจว่าจะทำอะไรก็ตาม เราต้องทำเอง หยุดที่ว่าจะ หวังว่ารัฐบาลจะทำอะไรให้เรา ในร้อยพันปีที่ผ่านมารัฐบาลสัญญา ผมไม่ได้หมายถึงรัฐบาลไทยแล้วนะครับ ทั่วโลก รัฐบาลสัญญาอะไรไว้บ้าง เขาเคยทำอะไรบ้าง ทั่วโลกทุกวันนี้ก็เป็นทุกข์ยากจนลำบากเหมือนกันหมด และรัฐบาลพวกนี้ที่อยู่มาเป็นร้อยเป็นพันปีมีประโยชน์อะไรครับ เขาไม่เคยทำงานให้พวกเรา แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหรืออะไร เขาทำงานให้ฝั่งนู้น พวกเราเนี่ยต้องช่วยเหลือตัวเอง ต้องเข้าใจ ดังนั้นเราจำเป็นต้องเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ว่ามันเป็นแบบนี้ และต้องเข้าใจว่าคาบาลไอ้แมงมุมตัวนั้นน่ะมันต้องการอะไร เขาต้องการอะไร ถ้าเข้าใจปุ๊บเราก็จะรู้ อย่างเช่นสิ่งที่เขาต้องการคือการเชื่อมโยงร่างกายมนุษย์เข้ากับอินเทอร์เน็ต เพื่อ control ทุกอย่างได้อย่าง ไม่ต้อง control แบบเดิม วิธีการเดิม control วิธีการใหม่ ก็คือเสียบอินเทอร์เน็ต เสียบ AI เข้าไปในสมองมนุษย์คุมได้ พวกนี้คือสิ่งที่เขาต้องการ ในวิธีเดิมในวิธีก่อน คุณจะต้องให้การศึกษา จะต้องควบคุมสื่อ จะต้องเอารัฐมา เอารัฐบาลมา เอาอะไรมา ตอนนี้เนี่ยชุบใช้ AI คุมเลย มันง่ายกว่าเยอะ มันดีกว่าเยอะ และนั่นคือแผนการ และนั่นคือสาเหตุที่ว่า พวกผู้เชี่ยวชาญ พวกอะไรพวกเนี้ยไม่เข้าใจสิ่งนี้ ถ้าไปบอกว่าบอกหมอว่าหมออย่าไปฉีดไอ้วัคซีนนะ อย่าไปฉีดให้คนอื่นด้วยนะ มันอันตรายนะ เพราะมันเป็นแผนการอย่างนี้นะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกฉันไม่เชื่อเธอเป็นใคร ฉันเป็นหมอ ฉันเชื่อใคร ฉันเชื่อองค์การอนามัยโลก องค์การอนามัยโลกอยู่ภายใต้ใคร อยู่ภายใต้ สหประชาชาติ สหประชาชาติอยู่ภายใต้ใคร อยู่ภายใต้ Round Table Round Table อยู่ภายใต้ใคร ก็ขึ้นไปอีก ก็ขึ้นไปอีก แล้วมันเป็นวาระของผู้บน มันก็ลงลงลงมาข้างล่าง หมอ แม้ว่าจะตั้งใจดีแค่ไหนก็ตาม เขาไม่ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้ เขาไม่รู้เรื่องพวกนี้ เขาก็ฟังแค่ FDA ฟังองค์การอนามัยโลก ฟังกระทรวงนี้ ฟังอย.ฟังนั้นฟังนี้ แล้วเขาก็ทำตาม เพราะฉะนั้นก็เหมือนกัน compartmentalization ต้องการอย่างนี้สั่งสั่งสั่งต่อ ดังนั้นสั่งให้ฉีดยาเบอร์หนึ่งบอกว่าให้ฉีดยา ส่งมาชั้นที่สองชั้นสองรับข้อมูลจากชั้นที่หนึ่งก็ไปบอกชั้นที่สามสามรับข้อมูลจากชั้นสองไปบอกชั้นสี่แล้วก็ลงลงลงมาไปถึงองค์การอนามัยโลก ลงลงลงมาไปถึงกระทรวงสาธารณสุข ลงลงลงมาไปถึงอย.ลงมาไปถึงหมอ หมอลงมาไปถึง พวกสื่อพวกนี้ก็ออกมากระจายหลังนั้นสุดท้ายมาหาเรา มันเป็นแบบนี้ นะครับ ดังนั้น พวกนี้เนี่ยมันพวกนี้คือคาบาล ดังนั้นมันไม่ใช่ว่าคาบาลเป็นตัวตนคาบาลเป็นเครือข่าย นะครับ เป็นเครือข่ายหลากหลายแบบมาก แล้วอยู่ในทุกหน่วยงาน เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการแพทย์ แล้วก็พูดเรื่องการเมือง แต่ในทุกอย่างแม้แต่ในกีฬา แม้แต่ในการศึกษา แม้แต่ในวงการบันเทิง แม้แต่ อะไรบ้าง มันอยู่ในทุกอย่างเลยครับ คือเราแทบจะจินตนาการไม่ได้เลยว่าเรื่องแม้แต่ศาสนา ศาสนาก็เหมือนกัน ก็มีหน่วยมีโครงสร้างมีอะไรพวกนี้ย้อนกลับไปเป็นพันๆปี พวกเราได้รับข้อมูลอะไรเนี่ย คือพวกเราคิดว่าจริง เพราะพวกเราศรัทธา ถูกไหมครับ แต่ความจริงกับความศรัทธามันแยกกัน เอาละก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบพระคุณครับ